สวัสดีครับ วิธีการทำ Boosting Bonus ครับ ซื้อสิ่งของเพื่อที่จะทำ VIP Code ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมาติ๊กตัวนี้ก่อนนะครับ ให้เป็นสีแดงครับ เพื่อที่เราจะได้ไปซื้อของแล้วจะได้นำคะแนนนะครับ MP มาคำนวณในส่วนหัวข้อ Boosting Bonus นะครับ เราติ๊กตัวนี้ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเลือกสินค้าครับ พอเราเลือกสินค้าได้แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมจะมาชำระเงินผ่านบัตร ATM ของเรานี่เองนะครับ พอเราเลือกสินค้าได้แล้วใช่ไหมครับ เราคำนวณแล้วว่า MP มันครบนะครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้ MP ครบนะครับ หรือว่าจะเลือกเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำให้ดูก่อนนะครับ ผมก็กดยืนยันตรงนี้ครับ เลือกสินค้าได้แล้วก็กดยืนยันชำระเงินครับ พอเราชำระเงินนะครับ ผมจะชำระเงินโดยบัตร ATM นะครับ เดบิตหรือบัตรเครดิตก็ได้นะครับ ผมที่เราบัตรเครดิตที่เรา Verify เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรากดเข้ามานะครับ ตอนแรกนะครับ เรากดตรงบัตรเครดิตใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะมาครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ เราก็กรอกหมายเลขบัตร 16 หลักนะครับ ใส่ไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นชื่อเจ้าของบัตรนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ตรงตามบัญชีนะครับผม แล้วก็วันหมดอายุนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ วันหมดอายุของบัตรนะครับ แล้วก็ใส่รหัสยืนยัน 3 ตัวข้างหลังบัตรนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มากดชำระเงินทันทีครับ ใครจะบันทึกไว้ในนี้ก็ได้นะครับ เผื่อครั้งหน้าเราไม่ต้องกรอกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะกดชำระเงินไปเลยนะครับ กดชำระเงินเสร็จปั๊บนะครับ ระบบนะครับ จะถามว่าให้เราส่ง OTP ไปที่เบอร์ไหนนะครับ เป็นที่เบอร์โทรหรือเป็นอีเมลนะครับแต่ละธนาคารอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็กดส่งไปนะครับ ในที่นี้เนี่ยของผมจะเลือกเป็นเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ผมก็กดไปเลยนะครับ ส่ง OTP นะครับ ผมกดส่งไป เราก็จะมีข้อความเข้ามานะครับ เรากดส่งปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เราได้ OTP เราก็จะมากรอกนะครับ กรอกตรงช่องสี่เหลี่ยมที่เขามีให้นะครับ แต่ละธนาคารอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ ของผมมันเป็นธนาคารกรุงศรีนะครับ เสร็จเรียบร้อยพอผมกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็กด Submit ครับ กด Submit เสร็จปั๊บ เมื่อจ่ายเงินสำเร็จนะครับ ก็จะมีข้อความว่าการชำระเงินสำเร็จนะครับ เราก็กดตรวจสอบรายการสั่งซื้อครับ พอเรากดตรวจสอบปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับ MP จะถูกอนุมัติก็ต่อเมื่อเรากดยืนยัน MP นะครับ พอเรามาดูเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเค ถูกต้อง เรามากดยืนยัน MP เลยนะครับ กดยืนยัน MP เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดตึ๊บ แล้วก็กดยืนยันอีกทีนึงครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ เราก็ไปเช็คดูตรงหน้า Payseur นะครับ เช็คดูตรงหน้า Payseur ก็จะมีปุ่มตรงคำว่า Boosting Bonus เกิดขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็นรูปไซส์นะครับ ไซส์ S ก็จะเป็น 500 MP นะครับ ถ้าเป็นไซส์ L ก็คือ 1000 MP ครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ Boosting ถ้าเรามีรายได้จากข้อ Boosting ก็จะเกิดจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเค แค่นี้เสร็จสรรพเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับสำหรับการทำ Boosting Bonus และก็การชำระเงินผ่าน บัตรเดบิตนะครับหรือเครดิตนะครับบัตร ATM ของเรานี่เองที่สามารถชำระเงินออนไลน์ได้นะครับผมโอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ